ท่านผู้ฟังทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็คงมาพบกับท่านผู้ฟังในเรื่องของพระพุทธศาสนาช่วยโลกตามเดิมสำหรับวันนี้ก็จะขอนำเอาข้ออีกอันหนึ่งซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสที่เราเรียกกันว่าพระพุทธศาสนา นั่นก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าความสงเคราะห์ลูกเมียให้เป็นสุขเนี่ยควรสงเคราะห์ลูกลำเมียให้เป็นสุขโอ้โหเอ้ความจริงการมีลูกการมีเมียนี่เวลานี้ใครเขามีหน้าที่ยังไงก็ไม่ทราบท่านบอกว่าถ้าชาวโลก ที่จะให้มีความเป็นสุขจริงๆก็ควรจะห่วงลูกควรจะห่วงเมียที่อยู่ข้างหลังจะถือว่าเมียที่เราหามาแล้วเขาก็มีความสามารถบางทีเขาก็มีเงินดาวเงินเดือนบางคนสาม,มีเป็นชั้นโทแต่พัรยาเป็นชั้นเอกหรือบางคน สามีเป็นแค่รองอธิบดีแต่พัญญาเป็นรัฐมนตรีแต่ในเมื่อเขามีฐานะดีอย่างนี้เราก็ไม่ควรจะห่วงหรือว่าพ่อเป็นสิบเอกแต่ว่าลูกเป็นร้อยเอกก็คิดว่าลูกดีแล้วพ่อไม่ควรจะห่วงถูกหรือไม่ถูกแต่ถ้าว่าถ้าพูด คิดว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าไม่ถูกความห่วงในที่นี้ไม่ด้หมายความเมาาควงในฐานะที่ต่างคนต่างหามาได้ให้มีความห่วงใยกันในฐานะที่มีความสุขหรือความทุกข์ถ้าเรามีพัญญาพัญญาต้องการความอบอุ่นจากสามีสังเกต เคยได้รับฟังอยู่เสมอว่าท่านพัญญาที่มีทรัพย์สินมากมากแต่ว่าเกิดความละทมใจเจ้าสามีที่มีความไม่มีความหองอยนี่มีเยอะเคยรู้จักหลายหลายท่านไม่ใช่ท่านเดียวมีเงินนับร้อยล้านแต่เขาอาจจะมีถึงพันล้านก็ได้แต่ได้ว่าสามีไปมีเมียมากเขา ไม่ใช่มีเมียน้อยถ้ามีเมียน้อยก็ดีพัญญามีความสุขก็มีคนเดียวตั้งมาเอินสาม,มีถ้าเป็นคนมีเมตตาดีเห็นหญิงอื่นไร้คู่ครองเกรงว่าจะหงอยจะเหงาเธอเลยตั้งท่าเป็นคนมีเมตตาไปเอาหญิงอื่นมาเป็นพัญญาใหม่ รายกดเงินในบ้านนับร้อยล้านไม่ได้เป็นเครื่องบรรุงใจให้มีความสุขสำหรับพัญญาเลยเป็นอันว่าท่านมีแต่ความทุกข์มีแต่ความระทมบางรายสามีส่งเดือนเงินให้ใช้เดือนละตั้งหกเจ็ดหมื่นแต่ได้ว่าสามีไปมีเมียเล็กๆเป็นหลายคน ไปดูคนปบอร์เพศนี้คิดว่าจะมีความสุขท่านก็เลยเอาเงินหกเจ็ดหมื่นนำมาลั่งเล่นไพ่แก้กลุ่มไม่ได้สะสมเอาไว้ถามว่าทำไมยิงทำอย่างนั้นท่านก็บอกว่ามันกลุ่มถามว่ากลุ่มตอนไหนกลุ่มที่ตอนที่สามีมีมีเมียมากไม่ใช่มีเมียน้อยดูเธอไอ้ที่ขึ้นชื่อว่าฐานะความเป็นอยู่ถึงแม้ว่าจะมั่งคั่งสมบูรณ์ ที่พูดมาเมื่อสักครู่ว่าสามีเป็นชั้นโทพัญญาเป็นชั้นเอกมีเงินเดือนมากกว่าหรือว่าสามีเป็นรองอธิบดีพัญญาเป็นรัฐมนตรีมีเงินเดือนมากกว่ามีรายได้พิเศษมากกว่าก็จงอย่าคิดว่าเขามีความสุขความสุขที่พัญญาต้องการก็คือความอบอุ่นในครอบครัวสำหรับบุตรลธินดาก็เหมือนกัน ก็ต้องการความอบอุ่นความเอาใจใส่ของบิดาเป็นสำคัญเพราะว่าเป็นพ่อบ้านถ้าเรามาพูดกันถึงคนธรรมดาคนที่เขารักลูกรักเมียต้องการให้ลูกเมียมีความสุขเขาก็จะต้องเป็นอย่างนี้คือหนึ่งไม่เป็นคนโหดร้ายไม่ใช่คนดุ ไปก่อเรื่องกับชาวบ้านชาวเมืองเขาให้สร้างความเดือดร้อนเสียทรัพย์เสียสินเสียสุขภาพของร่างกายก็ถูกทำร้ายมาหรือถ้าไปทำร้ายเขาก็มีเรื่องมีราวต้องเสียเงินเสียทองเข้าคุกเข้าตารางอย่างนี้ลูกเมียม,มีความทุกข์ถ้าหากว่าสามีเป็นคนขี้รักขี้ขมโมย คอโ,โกงเขาชาวบ้านเขาก็เกลียดตำหน้าทั้งสองอย่างในชาวบ้านเขากเกลียดเท่านั้นแหละเขาจับได้มีโทษติคุกติดตารางก่อนจะติดคุกติดตารางก็ต้องสู้คดีกัน <c oughs> สร้างความหวัน่นความสะท้านสูญเสียทรัพย์สิสนที่พึงบงํารุงลูกบํารุงมี ปเสียให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ผู้รับเจ้าหน้าที่นี่ก็หมายถึงว่าเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่รับเจ้าที่ที่ไม่รับไม่เกี่ยวหรือม่แค่นั้นก็เสียแก่ท่านหน่อยบรรทุกผู้แก่ต่างความสูญเสียทั้งหลายเหล่านี้ถ้าจะมาเลี้ยงลกูกเลี้ยงเมียมันก็จะมีความสุขตัวเองก็ไม่มีความทุกข์นี่เขาต้องเว้นอย่างนี้คนรักลูกรักเมีย แล้วในการนีสสามคนรักลูกรักเมียเราก็ต้องมีเมียน้อยอย่าไปมีเมียมากคือว่ามีเมียน้อยก็คือมีแต่เมียคนเดียวไม่มีเมียอื่นเดี๋ยวไม่ต้องมีแถมไม่ต้องมีเมียเก็บไม่ต้องไปเห็นใจคนอื่น พราะว่าก่อนที่เราจะแต่งงานกันเราได้ให้สัญญากันไว้แล้วว่าเราจะรักกันจะเกื้อกูลซึ่งกันและกันจะประครับประคองกันให้มีความสุขถ้าเราไปมีเมียมากเข้าบางทีข้าวมันไม่ค่อยจะมีกินเหมือนกันพ่ออะไรไปบ้านนล์บานนลเขาโมาโหว,ว่าเป็นคนเจ้าชาาาานนานนู้เขาบอกข้าวหมดแล้วมาบันนีบันนีเขาบอกข้าวหมดแล้ว เราเป็นคนมีบ้านหลายบ้านเป็นคนมีเมียหลายเมียก็เลยต้องไกลเป็นคนโสดไปข้าวบ้านน้อยก็ไม่ได้ข้าบ้านนี้ก็ไม่ได้มีท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งน่าดีตท่านเป็นคนมีเมียมากเมียประจําก็มากเมียพิเศษก็มากแต่ว่าในการบางครั้งท่านก็เป็นคนไร้เมียเหมือนกัน ่านเว้นจากเมียพิเศษจะต้องการเข้าไปหาเมียรประจำเมียรประจำท่านโมโหท่านก็เลยใส่กลอนบ้านไม่ยอมให้เขา้าเรียกเท่าไรเท่าไรเมียก็ไม่เปิดกลอนให้เป็นอันว่าท่านวันนั้นท่านก็ต้องนอนตากอยู่ไม่มีวงจะกลางจะต้องใช้อากาศเป็นที่รักใช้ความหนาวเป็นเครื่องประคับประคองนี่ความช้ำใจมันก็เกิดเหมือนกัน ฉะนั้น้าราห่วงบุทพัญญาของท่านก็จงเป็นคนมีเมียน้อยอย่ามีเมียมากนี่การใช้ศัพท์ของคนพูดนี่มันจะขวางใจขวางหูชาวบ้านมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ขอพูดตามความเป็นจริงคนมีเมียหลายคนบอกว่ามีเมียน้อยมันนี้ที่ไหน จำนวนมันมากขึ้นบอกว่าน้อยนี่มันไม่ถูกใช้ภาษาภาษาไทยกันไม่ถูกนี่ว่าใครเขาเรือเปล่าเนี่ยเขาใช้กันมาทั้งโลกแต่อ้กเจ้าคนคนนี้มันบอกว่าเขาใช้ไม่ถูกใครเป็นคนไม่ถูกก็นั่งพิจรารณาขันเอาเองก็แล้วกันพูดกันตามภาษาวยากรณ์ ในีคนที่มีความห่วงลูกหวงเมียก็ต้องมีคนมีวาจาเป็นสัจจะอยา่าโกหกลูกอยาก่าโกหกเมียสองมีวาจาอ่อนหวานชุ่มชื่นพูด้รับความชื่นใจมีอะไรเป็นที่ผิดพ้องหมองใจลูกทำผิดเมียทำผิดก็เตือนตักเตือนด้วยความหวังดีใช้วาจาดีๆพูดกันฟังง่าย แล้วก็อย่าพูดวาจาเป็นเครื่องเสียดแทงใจให้เกิดความแตกร้าวระหว่างกันและกันอย่าใช้วาจาเป็นที่สะเทือนใจกันอย่างนี้ดีไหมแล้วถ้าเราห่วงลูกห่วงเมียก็อย่าเอาเงินไปแจกเจ้าของสุราย่าเมา ทรัพย์สินเนื่องหลายเหล่านั้นที่เราไปซื้อมากินเข้าเมื่อเมาแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างลงเมาที่อย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเล็กเรื่องคุกเรื่องตารางในมันเล็กไปหมดหมายความว่าฉันมีอำนาจที่จะเข้าคุกเข้าตารางเมื่อไรก็ได้ดีไม่ดีแขงขาที่มีไว้ใช้เป็นประโยชน์ฉันจะให้คนอื่นตัดเส้ขาดเมื่อไรก็ได้ ชีวิตที่ควรจะทรงต่อไปก็สามารถที่จะพรีตายเสียมาอะไรก็ได้เพราะความหมานี่เป็นส่วนหนึ่งของความทุกข์ถ้าการอย่างนั้นเกิดขึ้นลูกเราเมียจะความมีความสุขหรือวมีความทุกข์รายการดีสองถ้าเกิดเรื่องเกิดราวก็ต้องเสียเงินเสียทองเป็นกรณีพิเศษ ต้องเอาเงินที่มีไว้สําหรับบำรุงลูกบำรุงเมียบำรุงตัวไปเสียแก่คนอื่นเขาทํางานมาเกือบตายไปเสียเงินในเขาเพราะความเมาเป็นสําคัญดำเนการต่อไปถ้าไม่มีเรื่องไม่มีราวอะไรกินดีดื่มดีดื่มดื่มประเภทชั้นดีเพราะว่ากินแล้วก็น,นอนไม่มีเรื่องไม่มีราวไม่ไปพักไม่ไปผ่อนไมน่ไปอาบไปอบไปโนดไม่เป็นคนขี้เมื่อยไม่เป็นคนขี้ร้อน กินแล้วก็กลับบ้านจะรู้สึกว่าคนประเภทนี้นั้นกินดีเมาดีแต่อย่าลืมว่าเองเงินที่เสียไปข้าวุรามีไรนี่วันละเท่าไหร่ตั้งบัญชีเขไว้ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันมันเท่าไหร่สิปีเท่าไหร่ยี่สิบปีเท่าไหร่สามสิบปีเท่าไหร่กินมากี่ปีตั้งงบเขไว้ เงินจำนวนนี้ถ้าเราไม่จับเราจะนำมาจับจ่อยจ่ายใช้สอยอย่างอื่นเป็นการบำรุงความสุขภายในเราจะมีความสบายมากขึ้นหรือว่าเราจะลำบากมากลงเพราะเงินจำนวนทั้งหลายเหล่านั้นที่เราไม่จ่ายในการดื่มสุราเมรัยจะกลับมาใช้ในบ้านมีคนข้อธรมาคนหนึ่งเธอเป็นเด็กเป็นนายทหาร เป็นลูกสิษย์มานานสมัยหนึ่งเธอดื่มสุราเม่ไรเกือบเกือบจะต้องถูกไล่จากผู้บังคับบัญชาธอเลยไปขอร้องผู้บังคับบัญชาว่าเรื่องเขวไ,ไหนันก็เป็นเรื่องเขวินในแต่ว่าอย่าเพิ่งให้ออกเลยเอาแต่เพียงลงโทษไม่พิ้งอันเดือนก็พอหรือกักบ,บริเวณจะขังก็ได้ แต่ก็ให้สัญญากันไว้ว่าถ้าเมาต่อไปแล้วก็ขอให้ไล่จากงานทันทีเป็นนั้นว่าเธอก็ยอมรับผมว่าขับบัญชาก็ก็อนุโลมตามแต่ว่าโทษของเธอนั้นมันก็ไม่ถึงกับมากมายเกินพอดีนักแต่เขาเห็นว่าเธอเมาขนาดที่เป็นนายทหารนี่ต้องเป็นหนี้ในสิบนี่มันก็แยกกันอยู่แล้ว เสียศักดิ์ศรีขนนายทหารลูกเมียก็เต็มไปได้วยความลำบากหลังจากนั้นเธอเริ่มเลิกดื่มสุราเมรัยมาหนึ่งปีผู้พูดไปพบเธอเข้าเธอก็อวดความดีเธอบอกว่าเลิกดื่มสุราสิปีเดียวมีวิทยุให้ลูกฟัง มีโทรทัศน์ให้ลูกดูนี่สินเนี่ยเคยปรากฏมีก็ไม่เคยมีมีความอยู่เป็นสุขสบายยังได้ย้อนถามเธอไปว่าเวลานี้รู้สึกตัว,วได้อย่างว่าเป็นคนน้ะมันดีกว่าเป็นสัตว์ที่ตฉันเธอก็ก้มลงกราบบอกดีจริงๆครับผมยอ,อยอมรับ ว่าคำตักเตือนเดิมที่ตักเตือนไว้นั่นมีประโยชน์ที่มันเป็นโทษกับพระผมฝ่าฝืนต่อแต่นี้ไปตลอดชีวิตจะไม่ขอดื่มสุราเมรไรต่อไปเ็าขอโมทนาก็เลยโมทนาให้เธอในคนที่มีความห่วงลูกหวงเมียเพื่อให้เป็นสุขก็ต้องปกระกบก็ได้เมตตาความรักใจรักลูกรักเมียเป็นปกติ ก็นามีจิตคิดสงสารตั้งใจไว้เสมอว่าจะสงเคราะห์ทุกอย่างเท่าที่ความสามารถจะมีได้ให้เธอมีความสุขกันและอารมณ์อิริษยาอาทันก็ต้องไม่มีในจิตมีความรู้สึกในจิตว่าลูกหรือเมียถ้าเขาจะมีงานมีการมีศักดิ์ศรีใหญ่มากเท่าไรเราจะดีใจกับเธอไม่ช้าอิริษยาเธอ แล้วก็อย่าทิ้งความลำเอียงท่ยงทำสี่ประการคือไม่ลำเอียงเพราะความรักไม่ลำเอียงเพราะความกโกรธไม่ลำเอียงเพราะความหลงไม่ลำเอียงเพราะความกลัวให้การลำเอียงสีประการนี้ไม่แนะนาเอาแต่เพียงว่าตั้งใจให้มันตรงเท่านั้นองค์สมเด็จพระิชิตามานที่สอนที่เราเรียกกันว่าพระพุทธศาสนาสอนไว้ว่าอย่างนี้ ท่านเห็นได้อย่างว่ามันเป็นความดีหรือไม่ดีควรจะรับปฏิบัติตามหรือไม่ในข้อต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตกรกล่าวว่าจงอย่าทำการงานให้ข้างค้างมาน,นว่าการงานทุกอย่างที่เราไปทำเนี่ยอย่าปล่อยให้การงานมันค้างมีอะไรทำให้หมดที่ผู้บังคับบัญชากำหนดให้ทำ พยายามทำนิตแต่ก็เต็มความสามารถมีฉันทะคือความพอใจในกายงานกายงานในหน้าที่มันจะมากบัญญาน้อยอยังไงก็ตามทีไม่ทิ้งกายงานให้ค้างรับคําสั่งให้ทําเท่าไหร่ทําหมดเท่านั้นฉันทะวิริยะมีความเพียรบากบันถึงแม้ว่าบัรญะหนักสะเพียงไรก็ตามที จะ่ยากจะลาบากเท่าไรก็ตามทีก็คิดว่าการงานประเภทนี้นั่นแหละที่จะช่วยให้เรามีความสุขผลที่เราจะได้มาเป็นเงินเป็นทองก็เพราะอาศัยการงานจะเป็นขดเดก,การจะเป็นพ่อค้าจะเป็นลูกจ้างจะเป็นชาวไร่ชนาก็ตามงานอันใดที่คนจะทําเสร็จในวันนั้นที่กําหนดไว้ต้องทําให้เสร็จตามนั้นนี่ประการหนึ่ง จิตะสนใจสฝักไฟในกิจการงานนั้นคิดไม่เสมอว่าการงานประเภทนี้เราจะต้องทำด้วยดีไม่ยอมละทิ้งในการงานวีมังสาใช้ปัญญาพิจารณากิการ,กรที่จะปฏิบัติงานทุกอย่างจะเป็นนายจ้างหรือเป็นลูกจ้างเป็นขา้าราชการเป็นพ่อค้าก็หา,าบนนดีจะเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนก็ตาม ก่อนที่จะทำงานประเภทนั้นลงไปต้องใช้ปัญญาช่วยพิจารณาดูเสก่อนว่าไอการงานที่เราจะลงมือทำไปเนี่ยมันถูกแล้วมันผิดมันมีผลดีหรือมีผลร้ายมีผลดีมากแล้วมีผลดีน้อยเราเลือกเอาด้านมีผลดีมากด้านมีผลดีแล้วก็ต้องเลือกเอาดีมากไม่ใช่ดีน้อย ถ้าทุกคนปฏิบัติตามที่องค์สมเด็จพระสงฆ์สวัริโสภาคแนะนำมาอย่างนี้ท่านเห็นว่าพระพุทธเจ้าหรือว่าพุทธศาสนาช่วยโลกแล้วรือย่างโลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์นี่คืขั้นต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำว่าควรให้หนงะ ก็ควรประพฤติธรรมหนึ่งคำว่าควรให้นี่หมายความว่าต่างคนต่างมีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันถ้าใครเขาขขดข้องอะไรใขรข้องในวัตถุเราก็ทรงเคราะ์เกื้อกูลกันในวัตถุถ้าวัตถุเราไม่มีจะให้เราก็ให้คําแนะนำํำไม่ว่าให้แรงงาน ้าต่างคนต่างให้กันอย่างนี้ในโลกนั้นโลกนี้จะมีความสุขแล้วก็มีหรือว่ามีความทุกข์นั่งคิดกันให้ดูให้ดีต่างคนต่างให้กันใครขัดสนจนยากใครคล้องโดยอะไรก็ตามเรามีเราไม่ยังเกียดเต็มใจให้พร้อมใจให้ ต่างคนต่างให้ในคนผู้ให้ก็ไม่ใช่หมายความว่าจะมานั่งรับความช่วยเหลือเขาตลอดเวลาว่าต่างคนต่างสงเคราะห์ต่างคนต่างช่วยเหลือต่างคนต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันเขาขาดเกลือเราให้เกลือเขาเราขาดพริกเขาให้พริกเราเขาขาดน้ําเราให้น้ําเขาขาดข้าวเขาให้ข้าวต่างคนต่างให้กันอย่างนี้ไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกัน โลกนี้มีความสุขและมีความทุกข์และตั้งกล่าวว่าต่างคนต่างจงประพฤติธรธรมทมแปลว่าความดีส่วนใดก็ตามที่กฎระเบียบบังคับวางไว้พระประเพณีมีอยู่เราปฏิบัติตามนั้นทุกอย่างการเบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่มีมีแต่ก,การเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มีแต่ความรักความสงสารซึ่งกันและกันไม่มีความอิจฉาดิสยาซึ่งกันและกันต่างคนต่างยอมรับนับถือสิทธิซึ่งกันและกันถ้าทำได้อย่างนี้นั้นโลกนี้จะมีความสุขหรือว่ามีความทุกข์ในข้อต่อไปท่านกล่าวว่าจงสงเคราะห์ญาติทั้งหลายให้มีความสุข นี่คำว่าญ,ญาติในที่นี้เราจะถือวงคแบคบเกินไปมันก็ไม่ถูกญาติสืบสายได้กูนก็ดีญาติร่วมประเทศก็ดีญาติร่วมโลกก็ดีถือว่าเป็นญาติเหมือนกันมีฐานะเท่ากันหรือว่าเป็นต่างคนต่างเกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกันรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันถ้าเราสามารถจะเกื้อกูลกันได้ต่างคนต่างสงเคราะห์ ไม่ใช่สงเคราะห์คนเดียว <c oughs> ต่างคนต่างให้ต่างคนต่างสงเคราะห์กันเอเรื่องที่จะต้องมาตั้งจัดสรรให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งและกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาเป็นนายแล้วทรัพย์สินทั้งหลายในโลกที่คนทั้งหลายได้ทั้งหมดเอามาแบ่งปันกันมันก็ไม่ต้องมีไม่ต้องมีเจ้าไม่ต้องมีนาย <c oughs> เมื่อคนทุกคนเกื้อกูลเส้นกันละกันอย่างนี้ทั้งหมดทั้งโลกโลกจะมีความสุขและมีความทุกข์แล้เรื่องกล่าวต่อไปว่าการกระทําทุกอย่างต้องไม่มีโทษคือไม่ทํางานที่มันมีโทษก็ได้กทำงานที่ฝ่าฝืนกฎหมายฝ่ฟาฝืนระเบียบฝ่ฟาฝืนประเพณีนิยม แต่การกระทําอย่างนั้นมันฝ่าฝืนเราไม่ทํามันมีโทษคําว่าโทษก็หมายถึงสร้างความเดือดร้อนให้เกิดกับใจของเรากฎหมายวางไว้อย่างไงกฎข้อบังคับของหมู่คณะวางไว้อย่างไงประเพณีนิยมวางไว้อย่างไงเราทําอย่างนั้นทุกอย่างทุกคนต่างคนต่างทําเหมือนกันอย่างนี้โลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ช่วกันคิด แล้วต่อไปองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรกล่าวว่าจงงดเว้นจากการทําบาปคาว่าบาปแปลว,ว่าความชั่วอะไรเราที่เป็นความชั่วสิ่งไรที่เราไม่ต้องการบ้างหนึ่งการทําลายร่างร่างกายเราสองการประหัตประหารชีวิตของเราเป็นข้อเดียวกันอละดับทีิสซอ คือว่าทรัพย์สินของเราเราไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งไปเรายการที่สามคนรักเราไม่ต้องการให้เขามาแย่ง ор. รายการที่สี่วาจาไม่จริงเราไม่ต้องการรับฟังวาจาหยาบเราไม่ต้องการรับฟังวาจาที่สร้างความแตกรรา,าสิ่งใครกันเราไม่ต้องการรับฟังวาจาที่เป็นเครื่องสะเทือนใจเราไม่ต้องการรับฟัง แล้วก็ห้าการสร้างทำลายสติสัมปชัญญะให้หมดไป <c oughs> เป็นคนไร้สติสัมปชัญญะเราไม่ต้องการมีเราต้องการอย่างเดียวคือรักสิ่งกันละกันสงสารสิ่งกันอะกันไม่ชาริสยาสิ่งกันอะกันเราก็ต้องเว้นส่วนที่มันชช่วเสียสิ่งที่เราไม่ชอบที่ก,กล่าวมาเมื่อกี้ทั้งหมดนั่นแหละมันเป็นบาปคือความชั่วเราเว้นซะ แล้วก็ทำความดีในด้านความรักความสงสารความเมตตาปราณีสิ่งอะละกันถ้าทุกคนทำเว้นจากความชั่วประพฤติความดีตามนั้นโลกนี้จะมีความสุขหรือมีความทุกข์ใน <c oughs> ข้อต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไทยกล่าวว่าจงสํำรวมคือว่าเรามาดระดวังเว้นจากการดื่มน้ำเมา เพราะว่าน้ำเมาเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนี่ท่านพูดง่ายๆความจริงเรื่องน้ำเมานี่ก็พูดมาแล้วไม่ต้องทิมบายถ้าคนทุกคนในโลกนี้ไม่ดื่มน้ำเมาเสร็จแล้วโลกมันจะตั้งอยู่ได้ไหมยังไม่ต้องไปห่วงพ่อค้าที่เขาขายน้ำเมาถ้าหากว่าเขาไม่ขายเราไม่ดื่มเขาก็หากินทางอื่นได้ และบริการต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าจงไม่ตั้งอยู่ในความประมาทข้อนี้เอาเก็บไว้พูดกันวันหน้าก็แล้วกันเราะว่าวันนี้มองดูเวลาบรรดาท่านผู้รับฟังทั้งหลายเวลามันหมดเสร็จแล้วพูดต่อไปไม่ไหวก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะ์มงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ท่านผู้ฟังและผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี